สวัสดีครับก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับ หมวดเลขเด่นพฤศจิกายนนะครับอันนี้ก็จะเป็นหมวดเลข สามตัวตรงโต๊ะรัฐบาลนะครับก็ผมตัดมาสามเลขก็คือให้เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับหมวดหมายเลขหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจเนี่ยก็คงจะเป็นเลขหมวดของซึ่งผสมอยู่กับหนึ่ง หกแล้วก็สองนะครับก็ตำแหน่งหกเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งมหาจักรแล้วก็เด่นวันด้วยส่วนหนึ่งก็กำลังจะย้ายละก็ถือว่า ให้ผลในเรื่องอิทธิพลของดาวใหญ่นะครับตัวที่ตัดออกมาก็คงเป็นหนึ่ง หก กลุ่มนี้นะครับกลุ่มหนึ่ง หก หนึ่งแล้วก็กลุ่ม สอง สองที่สองที่มีหนึ่ง นะครับหรือสอง หนึ่ง เก้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เป็นสอง หก หนึ่งอ่าสามตัวนี้ซึ่งตัดมาเป็นตัวเด่นประจำเลขชุดนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นเลขหมวดของ หมายเลขหนึ่ง นะครับก็ มีความน่าสนใจตามที่ให้ดอกจันไว้นะครับเช่นหนึ่ง หก หนึ่งหรือสอง หก หนึ่ง กลุ่มที่เป็น สอง สี่ หนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเป็น สี่ หนึ่ง เก้าประมาณนี้นะครับแต่ส่วนนี้คือทำเผื่อไว้ให้ในหมวดเลขซึ่งมันเป็นมุมดาวนะครับเลขทั้งหมดนี้เป็นเลขของมุมดาวทั้งหมดแต่ละผมจะตัดมาให้เป็นเลขเด่นสามตัวเด่นนะครับก็มีหนึ่ง มีสองมีหกอันนี้คือหมวดของหมายเลขหนึ่งนะครับทีนี้มาดูหมวดหมายเลขสองหมายเลขสองก็จะเป็น ตำแหน่งมหาอุด นะครับก็จะให้ความโดดเด่นที่สอง หนึ่ง หกตรงนี้ อยู่ในเกณฑ์เด่นสามตัวหรือจะเป็นเลขในเกณฑ์ของ สอง สี่ เก้าหรือสอง หก สองที่ทำดอกจันไว้นะครับอันนี้แล้วก็ ตรงนี้ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ชอบนะครับก็อันนี้ให้ดูเป็นภาพรวมทุกดาวจะเป็นมุมดาวหมดนะครับแต่ว่านำตำแหน่งที่มันเด่นมามา มาทำมุมร่วมมาใส่ร่วมไว้ให้เป็น อีกหนึ่งตัวเลือกนะครับเพราะหลายท่านเนี่ยเข้ามาดูหลายหลายคนก็อาจจะชอบเลขไม่เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ต้องไปสับสนกับเลขเยอะเลขน้อยนะครับเอาเลขยืนก่อนคือเลขสองเด่นเป็นมหาอุดเลขหกเป็นเด่นวันแล้วก็เป็นมหาจักร เลขหนึ่งคืออิทธิพลดาวอาทิตย์นะครับยืนดีด้วยก็ให้ดู หนึ่ง สอง หกเป็นหลักนะครับแล้วก็ เลือกตามที่ชอบผมก็จะทำดอกจันไว้ให้ดูดอกจันไว้ก่อนนะครับทีนี้มาดูในหมวดของหมายเลขหกซึ่งเป็นมหามหาจักรมหามหาจักรก็จะเป็นหก หก หนึ่งหรือหนึ่ง หนึ่ง หก มันก็จะมีนะครับแล้วก็ตัวหก สอง หกหรือหก หก สอง หรือเป็นตรงนี้นะครับหก สอง สี่นะครับ หรือท่านจะมาชอบเป็นหก สี่ เก้าก็ตามนี้นะครับอันนี้คือคือเป็นเลขสามตัว สามตัว เลขตรงโต๊ะรัฐบาลนะครับดูไว้เป็นแนวทางนะครับอันไหนทำดอกจันไว้อันไหนที่บอกว่าเด่นก็ดูไว้แล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องไปมองว่าเลขมันเยอะหรือน้อยนะครับเราดูเลือกตามที่ บางคน ชอบไม่เหมือนกันชอบตัวไหนก็เลือกหมวดนั้นไปนะครับชอบหมวดหกก็ดูหกไว้ เช่นหก หก สอง หก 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 สองหรือหก สอง สี่ หรือหก ห้า หนึ่งอย่างนี้หก เจ็ด หนึ่งหรือหก หก หนึ่ง อ่าอันนี้ก็คือหมวดหกนะครับ อันนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นหมวดสองก็ ให้เลือกตามกันไปนะครับก็แล้วแต่ชอบมันไม่ได้เยอะอะไรนะครับแต่ว่าผม จับเลขตามมุมดาวนะครับก็ใช้ทฤษฎีเดิมเหมือนงวดที่ผ่านมาคือข้างบนเนี่ยศูนย์ สี่ สี่ก็ผมจับเป็นหมวดสี่ไปให้ก็เป็นออกสี่ศูนย์สี่ เพราะบางท่านก็ชอบสี่ศูนย์สี่ก็ไปจับสี่ สี่ศูนย์สี่เล่นโต๊ะซะนะครับเพราะเลขมันหมุนได้หกหลัก ก็ มีแนวทางมาให้เลือกประมาณนี้นะครับลองใช้เป็นแนวทางวิธีคิดแล้ว ดูทฤษฎีดูย้อนหลังไปอันไหนดอกจันดูไว้ก่อนอันนี้บอกว่าเด่นก็คือเด่นนะครับโอเคครับวันนี้ก็มี เรื่องมาแชร์กันประมาณนี้นะครับ เลือกตามชอบนะครับหลายท่านชอบไม่เหมือนกันนะครับไม่ต้องไปสับสนว่าเลขมากเลขน้อยขอให้ดูตามที่ถูกจริตตัวเองนะครับดูให้ตรงกับวันเกิดตัวเองอะไรประมาณแบบนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ ขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ